แต่ว่ามานะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อน เดี๋ยวพี่ฟ้าขอแชร์ก่อน
สองทุ่มกระเทยหมายความว่ายังไง
ก็คือ ตอนนี้จะ3 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งไม่มีอยู่จริง feel นั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวขอแชร์ไลฟ์ก่อนดีกว่านะคะ มาแล้ว ตอนนี้วันนี้นะคะไม่ได้มาแค่คนเดียว เรามากับเขาเรียกว่าสาวฮอตสาวปังแห่งปีก็ว่าได้
ไม่มีใครปังเท่าเธอแล้ว
มีเรื่องให้เมาส์เยอะมาก แต่ว่าก่อนจะเมาส์เดี๋ยวให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อน เรามาเช็ค
ถ้าไม่แชร์เราจะปิดไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ เราปิดเลย
ใช่ปะ ปิดเลยได้ไหมสวัสดีนะคะ
เลยเหรอคะ
อ๋อเหรอไม่ได้ใช่ไหม
นะอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึง1,000คนเลย เราจะคุยกันไปพร้อมๆกัน พร้อมกัน นะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะ
1,000แล้ว
ไปเชิญชวนเพื่อนๆมานะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราแบบมากับ กาแฟปนัญชิตามีโปรแบบเด็ดมากๆเลยนะคะ ใครไม่ดูก็ถือว่าพลาดมากไลฟ์นี้
ใช่ไหม
แล้วเราจะมีเคล็ดลับต่างๆ เรื่องการดูแลตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงเทคนิคความปังต่างๆด้วย
หมายถึงเรื่องมูเหรอคะหรือว่าอะไรคะ
นะคะ ได้ไหม
ได้ปะ
การขายของเรามาอยู่เขาเรียกว่าเรามาอยู่กับ
อ๋อการขายของ
เขาเรียกอะไรอะวงการของการขายของนี่หนูนั่งดูพี่แก้มบุ๋ม ไอ้นี่แงะหอยตลอดเลย
ใช่ไหม
หลับคาไลฟ์ก็มีมันเพลินไง
เพราะว่าให้กล่อมนอนนะ
มันเพลินไง
หลายคน
แล้วก็คุณแม่ด้วยเป็น FC คุณแม่
โอ้ยพูดถึงแม่อีกแล้วทุกคนพูดถึงแม่
เดี๋ยวอดใจอยู่อดใจอยู่ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะแล้วเราจะเริ่มเมาส์กันแล้ว
ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่ไปเต้นอยู่ที่ไหนนะคะใครเจอแม่รบกวนถ่ายรูปส่งมาบอกด้วยนะคะ
มาแล้วอ่ะแชร์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะขอเปิดไลฟ์ไปขึ้นอ่ะ3,500 คนดูแล้วนะคะ วุ่นวายมากตอนนี้ในไลฟ์นะคะเขาบอก
ทำไมคะ
Hi คอมเมนต์ขึ้นรัวมากเลยอ่ะในระหว่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์พูดคุยกันไปได้ คอมเมนต์ไปได้นะคะ วันนี้อยู่กับพี่แก้มบุ๋มแล้วก็แก้มขีดนั่นเองนะคะ
แก๊งขี่โอ้ย
และแก้มขีด
character ไงมันชัดมากเลยเห็นไหม
ใช่มันบุ๋มนี่หนูยิ้มทุกวันเวลาแบบแฟนคลับเจอบอกยิ้มแก้มขีดหน่อยแก้มขีดหน่อยยิ้มจนตีนกาขึ้นหมดแล้วตอนเนี้ยจริงแบบ แล้วเป็นตำนานมาก
ใช่
วันนี้พร้อมยังที่เราจะเริ่มเมาส์มอย
ยัง
เอาคนดูสักเท่าไหร่เอาเงี้ยเอาแล้วแต่พี่แก้มบุ๋ม
30,000
ตี 4มะวันนี้30,000
ก็จะได้อยู่นานๆไงดีไหม
สัก30,000แต่ว่าไม่เกินใจหนูเชื่อว่าไม่เกินใจแฟนคลับที่กำลังดูอยู่นะคะเฉพาะ
เฮ้ยแต่เกินใจเราแล้วล่ะ
เฉพาะตัวแทนปนัญชิตาก็น่าจะประมาณ 30,000 คนดูละ
เออ
รวมกับบวกกับแฟนคลับด้วยนะคะ
อ่ะ ฉันอาจจะขอมากเกินไป
อ่ะสัก 5,000 ละกันสัก 5,000 แล้วเราจะเริ่มคุยพูดคุยกัน
อ่ะ
แต่ว่าถือว่าคนเข้ามาดูเร็วอยู่นะ
หนาวใช่ไหมจะได้เอาผ้าแกะให้เลยตอนนี้
อ่ะ ได้ไหม
ได้
เราถือว่าเป็นการแล้วผ้านี้ไม่ใช่ผ้าธรรมดานะคะเพราะว่าห่มปั๊บก็คือหายไปเลย
ได้ไหม ทำไมคะ
เป็นผ้าล่องหน
อันนี้เอาไปเลยเพราะว่า
วันนี้เอามาแจกแฟนคลับนะพี่
จริงเห
อุ๊
อิงฟ้า
รอ
ย
เป็นผ้าที่แบบดีมากหนูได้กลับไหมวันนี้
อุ๊ย
ได้ค่ะ
นี่เลยเอานี้อ่ะอันนี้
เป็นผ้าซึมน้ำที่แบบขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ เราจะทำให้ดูเลยว่า
เราจะขายผ้าเหรอคะวันนี้หรือว่าอะไรอ่ะ
เอามาแจก
เรางงนะมาถึงคือ
เอามาแจก
อ้าวทำไมไม่ได้เหรออ่ะนี่เอาอันนี้ไปเพราะนี่ไม่หนาว
อ่า อันนี้
เอาไป
ตั้งโชว์ไว้
เอาไปเลย
เป็นผ้าที่เขาเรียกว่าซึมน้ำได้ดีมาก
ใครเปิดก๊อกคะ
<laughs> เอาไว้เช็ดตัวใช่ไหมคะ เป็นผ้าเอาไว้เช็ดตัวก็ได
เย้อะไปเปล่าปะนะ
นะ
เขาจะสาดเราใช่ไหมอันเนี้ยถามจริง นี่เราจะขาย
เดี๋ยวนะเราจะขายผ้าเลยเหรอ
อ่ะเราจะขายผ้า
เราโชว์เลย เพราะว่าเพื่อจะได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยโปรที่เราจะเอามามอบให้กับทุกคนคือปกติหนูมาก็ว่าได้โปรพิเศษแล้ววันนี้มาเอ็กกับพี่แก้มบุ๋มด้วยก็ได้
เราจะแจกผ้า
ค่ะ
โปรพิเศษหนักเข้าไปอีก แล้วก็ได้ของแถมไปอีกก็คือผ้าที่เห็นนั่นเองเป็นผ้าอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นผ้าที่ซึมน้ำได้ดีคือเอาไปเช็ดตัวก็ได้ หรือไปเช็ดอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยอ่ะ
เราไม่คุ้มแล้วใช่ไหม
จะเป็นแบบจะบอกว่าเป็นผ้าที่แบรนด์ชาสั่งพรีเมียมมาแบบว่าพิเศษให้กับลูกค้าเช็ดผมได้แทบแห้งเลยอ่ะ
นั่นไงเห็นไหม
จริงดูดน้ำได้แบบดีเวอร์
โอ้
เป็นผ้าที่ซึมน้ำได้ดีดูดน้ำได้ดี
เหมือนไม่เชื่อ
แต่ว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้เพราะว่าเป็นคอลเลกชันของปนัญชิตา
เอาป้ายมาดูก่อนนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ทำมาให้พี่ฟ้าแจกแฟนคลับวันนี้เลยเท่านั้นวันนี้วันเดียวด้วยนะ
คะ ฟังดีๆฟังดีๆนะ นี่เผลอแป๊บเดียวคือเราบอกว่า 5,000 เราจะเริ่มเมาส์แต่ตอนนี้ 7,000 คนดูแล้วค่ะ
เฮ้ย
30,000แน่นอน ไวมากไวมากเอาเราไม่รอละเราจะเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะคะเราอันดับแรกเลยตอนนี้คือทุกคนก็จะรู้ว่ากระแสของพี่แก้มบุ๋มเรื่องกับแฟนพี่พีทเนี่ยกำลังมาเลยน่ารักมากเป็นยังไงความรักเราในช่วงนี้
อืม
วันนี้รับบทเป็นพิธีกรเลย
ก็
วันนี้มาเป็นพิธีกรอ่ะ
อุ้ยมันดูเกรงอ่ะ
วันนี้รับบทเป็นพิธีกรเลย
แล้วบทพิธีกรใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ก็ดีค่ะก็น่ารักดีแรกๆก็มีแต่คนแบบยังไม่เข้าใจว่าเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยพอไปทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาน่ารักเขามีมุมของเขาตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นนักปั้นมือทอง
อืม อืม
นอกจากจะมีพี่เอแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบุ๋มที่เป็นปั้นแม่ปั้นพี่เลี้ยงที่บ้านแล้วก็ปั้นแฟน
อ่า อ่า อ่า
แล้วตัวเองให้คนอื่นเหยียบขึ้นไปเลย
รับเพิ่มอีกสักคนไหม
<laughs> โอ้ยนี่ไม่ต้องปั้นแล้วค่ะ
<laughs> รับหนูเพิ่มไปอีกสักคนหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าในช่วงนี้ใน TikTok เอยอะไรเอยก็คือมีคอนเทนต์ต่างๆออกมาคลิปน่ารักมากๆเลยกับพี่พีชก็คือเรียกได้ว่าช่วงนี้ความรักก็คือหอมหวาน ทำไมต้องซีดอ่ะ
ไม่ก็หอมหวานไง
ตอนนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์กำลังสัมภาษณ์มิสแกรนด์เกษมราษฎร์
เอาแรงมาก
ไม่ต้องขอเล่าเรื่องมิสแกรนด์เกษมราษฎร์ก่อน
อะไรคือมิสแกรนด์เกษมราษฎร์ไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหม คือบอกว่าคือผู้จัดการมีน้องอีกคนนึงที่รู้จักเนี่ยเขาก็จะชอบเสพนางงามเขาก็เป็นเชียร์อยู่เสร็จเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่บุ๋มมิสแกรนด์เนี่ยเขามีรถแบบรถมิสแกรนด์แบบยิ่งใหญ่อลังการเลยนะแล้วก็เขียนติดไว้ว่าแบบมิสแกรนด์บอยเขาดูแลดีมาก
อืม อ๋อ อ่า
นี่ก็เลยบอกว่าจริงไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวฉันให้พี่พีทอะเอารถโรงพยาบาลมาบ้างไหมล่ะแล้วติดข้างๆว่าเกษมราษฎร์แล้วฉันก็มาเลยแล้วเราก็คือปังมากเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดวอ ambulance มา
ก็คือเล่นใหญ่กว่า
เออนี่ก็หยอกหยอกขำๆก็เลย
ก็เป็นที่มาของว่ามีเกษมราษฎร์
ใช่มันมีเกษมราษฎร์
แล้วหลังจากจบไลฟ์นี้ไปก็คือเขาไม่เรียกพี่แก้มบุ๋มแล้ว
ไม่เอาขอลองเถอะเรียกเหมือนเดิม
ก็คือเจอหน้าก็คือจะเป็นมิตรเกษมราษฎร์
ได้ไหม
โอ้แต่ถือว่าดี
ไม่แต่อันนี้มีคนดูแลมาแต่ฉันเป็นพยาบาลดูแลมาเราก็นั่งรถเข็นมา
จริงไหม เริ่มเลยเหรอพี่แก้มบุ๋มเริ่มเลยเหรอต้นไลฟ์อ่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
8,500 คนดูแล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปเรื่อยๆให้ขึ้นสัก10,000ก็ชื่นใจ